โจทย์ข้อต่อไปนะคะ x ยกกำลังสองลบ 4x บวก 3 เท่ากับ 0 อยากทราบว่า x มีค่าเท่าไหร่ค่ะ
10เท่ากับ0ครับ
7เท่ากับ0ครับ
อะไรวะแค่นี้ก็ตอบไม่ถูกกลับไปอยู่ในขวดซีอิ๊วไป
ก็ยังจะสอบขึ้นมาม.3 ได้อีกเนาะ
พวกแกก็อย่าพูดให้เพื่อนสิ
ใช่พวกแกก็อย่าพูดให้เพื่อนสิ บางทีถ้าลองให้โอกาสเพื่อนมันดูอีกครั้งอ่ะมันอาจจะตอบถูกก็ได้นะ
เออใช่ ก็คนมันไม่เก่งอ่ะยังไงมันก็ตอบไม่ได้
ใช่
เราสองคนตอบผิดแค่นี้ไม่เห็นต้องมาพูดในการขนาดนี้เลยเนาะ
เออใช่
ตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะ
ไอ้ฟิล์ม
ว่า
ไอ้ ข้อนี้ทำไงอ่ะเพื่อน
ทำไมต้องบอกด้วยวะ ทำเองดิ
โอ้ทำไม่เป็นเพื่อน บอกเลยดิ
ก็ตามใจ
ฟิล์ม แล้วขอถามหน่อยดิข้อนี้มันทำยังไง
อ๋อข้อนี้เหรอ ให้เอาตัวนี้มาต่อกับตัวนี้แล้วคำตอบมันจะเป็น 16.6
โอเคเพื่อน thank you
โอเค
วิ่งไปถามทีมถึงตอบวะทำไมเราไปถามทีมไม่ตอบวะ
เออแล้วก็งั้นดิทำไมวะ
ไม่รู้
ในละเปามึงมากันหน่อยสิ
เมื่อไหร่โอท็อปจะมานะ
เปากลับกับเราไหม
ไปสิ
ขึ้นมา
เฮ้ยไปไหนกันวะ
ไป
อะไรกันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยโดมีหนังสืออ่านสอบยังวะ
ยังไม่มีวะ
เฮ้ยเราจะเอายังไงดีวะจะสอบใกล้สอบปลายภาคแล้วนะเว้ย
เออว่ะทำไงวะ
หนังสือไม่ได้อ่านสักหน้าเลยเนี่ยจะสอบผ่านไหมเนี่ย
เออ
Clap.
อ้าวดิวไปไหนมาเหรอ
อ๋อว่าจะเอาหนังสือไปเก็บกับเพื่อน
หนังสืออะไรวะ
เป็นหนังสือคณิตศาสตร์อะมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยใช่หนังสือติวหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นหนังสือติว
แล้วนายได้อ่านมายังอ่ะ
อ่านหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราขอยืมอ่านหน่อยได้ไหมเราพอดีว่ายังไม่มีหนังสืออ่านอ่ะ
เออ
โอ้ได้ได้ได้ไปเลย
โอเคเพื่อน เฮ้ยขอบคุณมากดิวขอบคุณมาก
เออว่าง
โอเคโอเคโอเค
ที่ว่าอ่านนะ
งั้นจำไปก่อนนะ
โอเคเพื่อนขอบคุณมากนะเพื่อน
เคเคเค
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
ดีทำแบบนี้นี่เอง เฮ้ยต้องขอบใจดิวเนี่ยที่เอาหนังสือแบบนี้มาให้เราเนี่ย
เออใช่โอ้
เริ่มเข้าใจแล้วว่ะ เราว่าไปภาคหน้าสอบได้อยู่แหละ
เฮ้ยเอ้ยเราว่าเราทำได้แล้วเพื่อน
เราก็เหมือนกันนะเพื่อน
อืม
นักเรียนหมดเวลาแล้ว ใครที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วออกไปรอหน้าห้องได้เลย ส่วนคะแนนครูจะติดไว้ที่บอร์ดหน้าหอประชุมตอนเย็น เป็นไงแกทำข้อสอบได้ไหม
ก็นิดนึงอะแก
เออตอนเย็นเราไปดูเนาะครูบอกว่าครูจะติดคะแนนไว้
โอเคแก
คิดว่าจะได้ปะ
ยากว่ะ
เป็นเพราะ
ก็คนมันไม่เก่งอะยังไงมันก็ตอบไม่ได้
มีอะไรเหรอเปา
ยืมปากกาหน่อยสิโอท็อป
อ่ะเอาให้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่เห็นเขาถ่ายเลยสัส
นี่คือโฉมหน้าคนเป็นแฟนกัน
ไม่ แล้วต่อจากนี้มาถ่ายช็อตเดียวกำลังกุ้งกิ้งกัน
เปากอดเอวไหมเปากอดเอวโอท็อปไหมตอนนี้ก็
เอาไหม กูว่ามันได้วะคนนี้
มันขี้เล่น
แถมแบบสีแดงเหมือนกันด้วยนะเสื้อคู่
เนาะ
ไม่เห็นต้องมาพูดกันขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่
ยิ้มหายัง
โก้
เหี้ยอะไรเนี่ย
โยมึงต้องก้มหน้า มึงเบิกมาดู แค่นี้ก็ตอบไม่ถูก กลับไปอยู่ในขวดซีอิ๊วไป
ก็ยังจะสอบผ่านขึ้นมาม.3 ได้อีกเนาะ
เฮ้ยพวกแกก็อย่าพูดให้เพื่อนสิ
เออ ก็จริงอย่าพูดให้เพื่อนสิ บางทีถ้าเราให้โอกาสเพื่อนมันอีกครั้งมันอาจจะตอบถูกก็ได้นะ
เออใช่
ก็คนมันไม่เก่งอะยังไงมันก็ตอบไม่ได้ อ๋อบอกอยู่เฉย
ตอบว่า